เข้าเลยพี่บอล หนึ่งศูนย์ ได้ปะหนึ่งยัง
พรุ่งนี้มีฮันอะไร ฮัน ฮัน ฮันกับฮัน คนเดียว
ฮัน
ผมภูมิผมภูมิมันเรียนวันศุกร์
ซ้าย ยิง ไม่เข้า
มันเรียนวันศุกร์ ที่แจ้ง
บอยนับนานชิบหายเลย ไอ้ควาย มึงนี่มัน ลืมไปมีกล้อง
ไม่เป็นไรครับเสียงตัดไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ครับ แล้ว
เออ
ไล่แบบเงียบๆดีกว่านะครับจะได้แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเงียบเดี๋ยวฟอนโวยวายนะ
คุย
โอ้ยก็ยังเรื่องเยอะ อยู่ในพีวุฒพี่เลย
อุ้ยเข้ามือ
เออ
นี่สกอร์เท่าไหร่
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
เอนำ
ไอ้เหลือยิงลูกพิสดารอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่มี replay เหรอ
ยิงสวยครับ
อืมไม่มีเลยครับพี่ต้องไปกอกลับครับ
production ไม่ดี production
โอ้โห อ๋อต้องแบบ
อีกเอาสมุดมาหน่อย
แบบกอกลับใช่ไหมครับ
ใช่ที่หลังไลฟ์อย่างนี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวต้อง
อ่า
สกอร์เท่าไหร่แล้วอะ
ต้อง stream อย่างเดียวแล้วซื้อคอม
อ่า
stream เลย
<laughs> จริงไหมพี่
สกอร์เท่าไหร่แล้ว
นี่ต้องยกโน้ตบุ๊กมาเลยนะพี่นะ
หลุด หลุดเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้
เออสอง
ย
โอ้พี่แชมป์ยิงสวย
สกอร์เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้
พี่บิ๊ก
สองศูนย์
สองศูนย์
เดี๋ยวพี่แชมป์ตัดไฮไลท์ละเดี๋ยวพี่แชมป์ตัดโดยเดี๋ยวผมวิ่งตรวจก่อน ไม่น่าจะเลย
ผมไม่ซีเรียส
โอ้ยเซฟ
เฮ้ย
จนจนเบื่อ สามครั้งในชีวิต
พูดถึงเอจะโดนจะโดนหลายลูกแล้วนะ
ไม่รู้เสียดายด้วย
นัดกูว่าเราไม่ต้องลงแล้วล่ะเราถ่วงเขาอะ
เขาเก่งแล้วอ่ะ
เออเขาเล่นดีอ่ะ วินาทีที่ไม่มีเราเขาเล่นกันดีเนี่ยเขาชนะเลยดูดิ
สองศูนย์ใช่ไหม
ลงไปก็อายครับ
ไม่มีไฟไม่มีเจนไม่มีเรื่องไม่มีนะ ชนะเลย
ไม่จำเป็นแล้วล่ะ
สาม